แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
ครับผมนายชนแดนอภิวงษ์เนาะเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนของตำบลช่องแคบ ก็ได้รับตำแหน่งอาสาพัฒนาชุมชนนี้ก็ได้สิบกว่าปีละเนาะตอนนี้ตำแหน่งในหมู่บ้านก็เป็น มคทายก แล้วก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านเกี่ยวกับในด้านการท่องเที่ยว เกี่ยวกับการเกษตรที่ติดช็อตอยู่นี่กันได้ด้านการเกษตร แล้วก็การวัฒนธรรมและก็สิ่งแวดล้อม ในด้านภูมิปัญญาต่างๆ ที่เคยที่ได้ ได้ทำมาให้กับหมู่บ้านเฮา ช่วงนี้ถ้าบัตรโควิดก็ น่าจะบูมเนาะเศรษฐกิจตอนนี้ก็เริ่มเริ่มดีขึ้น อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาครัฐเนาะที่ได้มาส่งเสริมเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ
ความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ
คือตั้งแต่จปทเนี่ยรู้ทุกอย่างคือหมายความว่าตั้งแต่หมู่บ้านที่ตกเกณฑ์จปทนี่ก็ได้ไป แนะนำให้กับเจ้าหน้าที่ แล้วก็ไป ช่วยกันบูรณาการแก้ปัญหาเบื้องต้นในด้านการ การเกี่ยวกับ ทำมาหากินก็ดี ในด้านการปลูกพืชผักก็ดี การเลี้ยงไก่ก็ดี อันนั้นก็คือ วิธีที่พอจะช่วยได้ ลำดับต่อไปก็คือในด้านการ จัดแผนจัดทำแผนชุมชนนี้ก็ได้ร่วมกับทางด้านอบตเพราะว่า หน่วยงานนี้อบตควบคุมอยู่ ก็เลยได้เป็นคณะกรรมการบางอย่างที่ได้ชี้แนะร่วมกันไปว่าสิ่งไหนที่มันขาดมันตกบกพร่องในหมู่บ้านเขาเขาก็เสนอไปเพราะมันมีทั้งสิบกว่าหมู่บ้านห้าหมู่บ้านที่เฉพาะตำบลช่องแคบ ลำดับต่อไปกันในด้านของการจัดศูนย์เรียนรู้ชุมชน ศูนย์เรียนรู้ชุมชนนี่ เมื่อก่อนนี้ มีอยู่ที่หมู่สิบห้วยแล้ง อันนั้นคือเป็นศูนย์ที่เป็นตัวอย่างเลย แต่ตอนนี้ก็ได้สร้าง อยู่อยู่ในศูนย์นี้มีทุกหมู่บ้านแล้ว เพราะว่าสามารถดูได้เลยไปเรียนรู้ได้เลย เพราะว่าเกี่ยวกับการ ในด้านการเศรษฐกิจพอเพียงที่อย่างปรัชญาของพระ ท่าน พระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเราที่ได้สร้างได้ได้ได้บูรณาการไว้เราก็ได้ปฏิบัติปฏิบัติติดต่อกันมาในด้านสิ่งแวดล้อมก็ ทางหมู่บ้านเราก็มี มติและก็มีได้ วางแผนวางแบบไว้ว่าอย่างช่วงหน้าแล้งห้ามเผาป่าก็ดี และ ห้าม บางครั้งก็เข้าป่าตัดไม้ในป่าเขตชุมชน อันนี้ก็ห้ามไว้ อันนี้สิ่งแวดล้อมที่ได้อนุรักษ์กันมา อันนี้ก็คือหมู่บ้านเราปฏิบัติกันมาตั้งแต่เมินละ และก็ได้มีส่วนร่วมด้วยกัน เพราะว่าได้เป็นคณะกรรมการร่วมกันที่เคยทำมา ในด้านการส่งเสริมประชาธิปไตยนี่ก็อันนี้ ต้องต้องทำอย่างจริงจัง เพราะว่า ก็ได้มีการ ทางหน่วยงานทางรัฐทางรัฐก็ได้มาแนะนำว่ากันเกี่ยวกับส่งเสริมประชาธิปไตย อันนี้ก็ได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน อันนี้ธรรมดา เพราะว่า มันเป็นหน้าที่ของคนไทย <laughs> แล้วก็ในด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดนี่มันเมื่อก่อนนี่ก็ มีการส่วนร่วมกันทั้งหลายหน่วยงานที่จัดกิจกรรมกันไป แต่ช่วงหลังๆมานี่ก่อนหมู่บ้านเราเข้มแข็งขึ้นมีก็มีชลบมี มีอสมมีอย่างพวกนี้กว้างขวางขึ้นไปกับยาเสพติดก็บ่ค่อยมีอะไรส่วนมากก็จะเป็นการส่งเสริมในด้านการนำไปออกกีฬาหรือว่าออกกีฬาก็ดีจัด ปัญอะไรอย่างเขาเรียกว่าต้านยาเสพติดกีฬาต้านยาเสพติดอันนี้ก็ได้ทำอยู่บ่อยๆทางด้านสพสตก็มีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้ไปก็ได้ร่วมกันเหมือนกัน ในด้านการแก้ไขปัญหาความยากจนนี่ เพราะว่า เป็นหมู่บ้านที่เกษตรกรนี่คำว่ายากจนก็มีอยู่ แต่ก็แก้ไขในด้านการ ปลูกพืชผักกินเอง อย่างเช่น ที่ทำมาก็คือเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้ก็เป็นปรัชญาที่ดีก็ได้ทำกันมาตลอด ปลูกเองกินเอง อันนี้ ได้ได้ทำมาตลอด อันนี้ก็คือ แก้ไขปัญหาในระดับต้นๆหนึ่ง แล้วก็ลำดับต่อไปก็ส่งเสริมอาชีพ ในด้านการส่งเสริมอาชีพนี้เมื่อก่อนนั้นก็เป็นต่างคนต่างมีความรู้แต่บ่ได้ขยายกัน พอได้มาระยะหลังนี้ก็ได้มาจัดกลุ่มขึ้น นั่นก็คือ มีมีส่วนร่วมที่ได้ไปช่วย การ ในด้านการอาชีพจักสานก็ดี สิ่งทอก็ดี อันนี้ก็ได้ พากันไปส่งเสริมการขายได้ทำมา อันนี้ก็ได้ทำมาตลอด ได้ร่วมกันมา ในด้านกองทุนชุมชนที่เคยมีมาตอนนี้ก็มีเหมือนเดิม เพราะว่า กองทุนตั้งแต่เงินล้านก็ดี เงินกลุ่มสตรีก็ดี กลุ่มกขคจก็ดี อันนี้มี ทำกันมาตลอด แล้วก็ยังตอนนี้ก็ยังมีหมุนอยู่ เพราะว่ามีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็มีระเบียบวาระอยู่ ก็ได้ทำมา ที่ลืมมาได้ก็คือกองทุนแม่ของแผ่นดินเนาะ อันนี้ก็ไปได้แก้ไขในด้านยาเสพติด อันนี้ก็ได้จัดกิจกรรม ร่วมกับหมู่บ้านนั่นก็คือ หมู่บ้านต่างๆเนาะ ก็ได้เอาไปกิจกรรมร่วมในด้านการ เฝ้าเวรยามก็ดีเนาะ จัดกีฬาต่อต้านยาเสพติดก็ดี อันนี้ก็ได้กระจายสู่หมู่บ้านไป ก็ได้คัดสรรกันแต่ละหมู่บ้าน ครับ กองทุนนี่ก็คือกองทุนพัฒนาเนาะ เด็กชนบท อันนี้ก็ได้ประชาสัมพันธ์ร่วมกับ หมู่บ้านเราเพื่อจะสมทบทุน เกี่ยวกับกองทุนนี้ แล้วก็จะ เป็นทุนที่จะให้กับเด็กผู้ยากไร้ อันนี้ก็ได้ แนะนำ ให้กับหมู่บ้านเฮาเกี่ยวกับร่วมสมทบทุนแล้วก็ ค้นหาผู้ยากไร้ เด็กผู้ยากไร้แล้วก็เสนอชื่อไปกับพัฒนาชุมชน อันนี้ก็ได้ทำและปฏิบัติมา
ใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่
ในด้านการพัฒนาสังคมก็ได้นำกิจกรรมต่างๆเข้าไปร่วม ในหมู่บ้าน อื่นเออหมู่บ้านอื่น อันนี้ก็ เป็น ในเรื่องที่ดี เพราะว่าได้ ตั้งแต่เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนมานี้ก็ได้มีความรู้เพิ่มเติมมีหลายอย่าง ก็ได้ไปพัฒนาตนเองตัวแล้วก็เอาไป พัฒนาหมู่บ้านอื่นตัวอันนี้ก็ได้ทำมา ในด้านการศาสนา ผมก็ได้ไป เกี่ยวกับขยายความรู้ก็ดี แล้วก็แนะนำก็ดี อันนี้ ก็ได้ทำมาครับผม
ภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด
เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารตัวเอง แล้วก็โดยเฉพาะ ได้แบ่งปันกับชาวบ้านตัวโดยเฉพาะบ่อป่าก็ดีเป็นพืชผักก็ดีสิบกว่าชนิดที่ปลูกไว้เนาะมีหลายอย่าง สันเสเฮฮาด้วยกัน อันนี้ก็ ปลูกผักรวมเขาเรียกว่าผักรวม แต่ก็จะได้สามารถที่จะเก็บกินได้เลย เป็นดีอย่างคือ มันสามารถเออเราไม่ต้องไปออกไปตลาดที่ไหนอยู่กับบ้านเราก็มี ในด้านอาหารเราพร้อมเลยครับ
จะปิดทอง
ได้ภูมิใจเนาะที่ได้เป็นอาสาพัฒนาชุมชนมาสิบกว่าปีนี้ก็ได้ช่วยกับหมู่บ้านก็ดี ช่วยกับพัฒนาชุมชนก็ดี หลายหมู่บ้านพอมีความเดือดร้อนอะไรอย่างก็ได้ไปช่วยกันดูแล อันนี้ก็บ่ได้หวังผลตอบแทนอะไรอย่าง ทำด้วยจิตอาสาครับผม
ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่ง